ไม่ได้ปลูกแต่มันลุกขึ้นมาเองไม่ได้ปลูกแต่มันลุกขึ้นมาเองมันร้องเป็นเพลง
โอ้โหลีลาสุดยอดเลยนะคะ เคยเห็นไหมคะ
เอาใหม่ครับเอาใหม่
นกเขาประคันมันเป็นยังไงเป็นเพลงนกเขาประคันเห็นแต่เพลงนกเขามันขันเนี่ย มันลงขึ้นอยู่ ค่ะอบตถัดไปค่ะเชิญค่ะ ค่ะเรียกลูกไปเลยนะคะเด้อปัโทปีนี้มิตรภูลีลาลีลาเวลาเขาฐานหาวิทยากร ต้องทักทายแบบนี้นะคะถือเป็นการรายงานตัวนะคะค่ะ
รถหน้า3 4รถหน้า3 4เยี่ยม
ยังมีอีกใช่ไหมคะ กำลังลุ้นว่าจะมีเหมือนที่อื่นไหมเพราะว่าอบตโนนค่ะเขา3 4ก็เหรอป๊อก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 คนกับมีโตเสร็จเนี่ย ค่ะเชิญค่ะน้องเวงนางเบ้า
หมูบินหมูบิน
หมูบินมาหมูบิน
หมูบินน่ะ
นำโดยป๋า
ป๋ามีแต่ตัวคนนี้
อาสวยๆด้วยป๋า มันคือคืนยากแต่ป๋า อันนี้ข้างล่างเวทีคือเร็วกว่ามูสนอก
ย้ำหนึ่ง ตั้งเอาลงอีก
เยี่ยมนะครับ
เอาขึ้นสูง
เยี่ยมสูง
โอ้ย
ผู้เจ้าซ้อมวะเนี่ย เอาจริงเท่านั้น โอเคโอเค ค่ะ
อ้าวตรวจ
อ่ะ ถัดไปค่ะจากแวงใหญ่ใช่ไหมคะเทศบาลแวงใหญ่ค่ะเชิญค่ะ
<laughs>
นกเขา ขึ้นกับประกัน กันนี่มีอะไร
เมื่อยงานอยู่เมื่อยงานอยู่
เออ อืม อ้าวกล้วยส้ม
แอปเปิ้ล
โอ้ย <laughs> กล้วยไปทางไหนกล้วย
กล้วยง้อมบอกกล้วยง้อมแล้ว ไปข้างล่างก็จะว่าง้อมเนี่ยแต่เบิ้งดีๆค่ะอบตเอาของที่ไหนคะคุณพลใช่ไหมคะคุณพล เชิญค่ะ มีแค่นี้แหละเหลือสุดท้ายแล้วเนี่ย จาก10เหลือ6นะคะยุบ เป่าโคยุบฐานสันทนาการให้หน่อย อันนี้อาจจะเด็ด
สวัสดีค่ะ คน3 4คนสู้ คนอุ้ม3 4ปะเนียงนู ปะเนียงนูอะไรก็เจอเนียงนูลูกได้คำได้ลูกได้คำได้แต่อย่าเอาไม้แย่
โอ้
อันนี้เขาเจ้าเป็นพี่น้องกันนะเนี่ย เขาเจ้าทองติดกัน เอาไม่จบ
3 4เจ็บป่วยเมื่อไหร่โทรมากู้ภัยทุกคนจะไปรับจะไปรับ เจ็บป่วยเมื่อไหร่โทรมากู้ภัยทุกคนจะไปรับจะไปรับ3 4 1669เราใส่ใจคุณ
โอ้
โอ้
อันนี้เขาเจ้าเตรียมไว้ถ้าไปแข่งพร้อมสิเนี่ยวันที่12 13ค่ะหลังจากนี้ เราช่วยโปรยุบฐานสันทนาการให้หน่อยนะคะ4ฐานค่ะ ยุบให้วิทยากรกลับมาประจำฐานที่จุดต่างๆค่ะไปช่วยกันที่จุดต่างๆ
ให้ยกทั้ง4ฐานให้ แต่ละผู้รับผิดชอบแต่ละฐานให้ไปประจำการที่ฐานวิชาการ อว7ว4ให้ไป ประจำฐานวิชาการร่วม ฐานสันทนาการทั้งหมดเลย4ฐาน